ป่าคุณไม่สวยว่าแล้วทำไมหนูดีแบ่งยาวให้เลย ไม่ดี
อันนี้ยาใคร
ก็ไม่รู้ไอ้แกเก็บไปแล้วอะเอายามาเลย
ไอ้ถุง
มาเอามาเอายาใคร แล้วเมื่อกี้หยกเอา
ไม่เขาไม่ได้ยาเลย
ไอ้ถุง อันนี้กำลังเอา
เขาไม่ยาแค่สองแล้วนะ
ตำแยแมว มาให้แมวกิน
เขา
ถุงกับหมูปิ้ง กำลังกินกันใหญ่เลย ดูนางถุง กินแล้วก็เล่นกันใหญ่เลย กำลังมัวเมา อันนี้เป็นตำแยแมวก็หาได้ทั่วไปนะครับหรือถ้ามีขายท้องตลาดก็ รู้สึกโลนึงก็หลายบาท สำหรับผู้ที่เลี้ยงแมวนะสำหรับผู้ที่เป็นทาสของแมว ก็ ลองไปหามา ให้แมวกินได้นะครับมันก็จะเป็นเหมือนยาเสพติดเนาะ <laughs> เหมือนยาเสพติดดูถุงกำลังเล่นใหญ่กินใหญ่เลยส่วนมากเขาจะกินตรงรากนะครับรากมัน แมวเขาจะชอบ อันนี้ ถุงเป็น แมวเปอร์เซียพันธุ์ผสมนะครับได้ขาสั้นมาเป็นแมวขาสั้น
อะไรครับเนี่ยปิดไมค์ไปแป๊บเดียว
ส่วนหมูปิ้งนี่ก็เป็นแมวบ้านผสมเปอร์เซียนะครับเป็นลูกผสมทั้งหมดเป็นลูกผสมทั้งเป็นลูกครึ่งทั้งหมดนะครับ
อุ๊ย ติดต้นไม้
เป็นลูกครึ่งทั้งหมดเลย นี่คือตำแยแมวนะครับ
ปิดไมค์ไปแป๊บเดียวเองนะ
เหมาะสำหรับ ให้เขาอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะครับ
ทำไมอ่ะทำไมเมื่อกี้ล้มหมดเลยอ่ะ
ตำแยแมว กินแล้วเขาจะเมาครับเขาจะตาเยิ้มตาหวาน ก็ให้เขาเดือนละครั้งหรืออาทิตย์ละครั้งก็ได้นะครับ เขาก็ จะกิน สนุกสนาน ถ้าเปรียบเหมือนคนก็เป็นพวกกัญชาอะไรประมาณนี้ครับ กินเขาก็จะเมาจะเคลิ้มดูอาการถุงได้ครับ ถุงจะเป็นแมวพันธุ์เตี้ยนะครับขาสั้นแมวขาสั้น ก็ กำลังจะ ตั้งท้องกำลังจะฮีทนะครับยังไม่ท้องกำลังจะฮีท กำลังฮีทนะครับถุง ส่วนหมูปิ้งเป็นแมวไทยพันธุ์ผสมนะครับ แมวผสมเปอร์เซีย พ่อเขาขาสั้นแต่ว่าแม่เขาขายาวลูกมาเลยขายาว ไอ้ถุงก็เหมือนกัน แม่ขายาวพ่อขาสั้น ถุงออกมาเลยขาสั้น ลูกชุดที่แล้วออกมาตายหมดครับ เพราะถุงเขาไม่สบาย ตายหมดเลย4ตัวมันแต่ตัวสวยๆขาสั้นทั้งหมดเลยนะครับ ขาสั้นทั้งหมดเลย ดูนางกำลังกินนางกำลังเล่นกับตำแยแมว อันนี้เพิ่งไปได้มานะครับ พอดีไปตลาดไปเห็นก็เลยถอนมา ก็ให้เขากินนะครับ เอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปแมวนะครับผม เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ